สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำกล้องวัดมุมมือสองของทางร้านนะคะ ที่เรามีจำหน่ายค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาแนะนำกล้องวัดมุมยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น ดี ที สิบ ค่ะ ค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัวกล้องกันค่ะ ค่ะสำหรับกล้องวัดมุม Topcon DT สิบ ตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยายนะคะ สามสิบ เท่าค่ะ ค่ะ สามารถส่องได้ไกลนะคะ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรค่ะ ค่ะ ระยะในการมองเห็นภาพใกล้สุดนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เมตรค่ะ ค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผลนะคะ สองหน้าจอค่ะ ค่ะ และช่องนี้นะคะจะเป็นปุ่มการใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นเลนส์สองหมุดค่ะ ค่ะ เลนส์สองหมุดตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยายนะคะถึง สาม เท่าค่ะ ค่าความละเอียดในการอ่านค่ามุมราบและมุมดิ่งนะคะ จะอยู่ที่ สิบ ฟิลิปดาค่ะ ค่ะ มีระบบอัตโนมัตินะคะ อยู่ที่บวกลบสามลิปดาค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีค่าความไวฟองยาวนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ ลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ ค่ะ และมีค่าความไวฟองกลมนะคะ อยู่ที่ สิบ ลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะจะเป็นช่องใส่ถ่านนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้พลังงานถ่านนะคะ ขนาด สอง เอ นะคะ ทั้งหมด สี่ ก้อนค่ะ ค่ะสำหรับกล้องวัดมุม Topcon DT สิบ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียม หนึ่ง ตัวค่ะ ค่ะสินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจในตัวสินค้าของเรานะคะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้ค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคาริโอแกรนด์ค่ะ ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และสามารถ add ไลน์นะคะ ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ